หลายๆคนน่ะเวลาจะทำอะไรเพื่อสุขภาพก็มัวแต่ผลัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คนเรามักให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเมื่อเราเกิดความเจ็บป่วยแล้วจริงไหมคะซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ทันนะคะหลายๆคนน่ะเวลาจะทำอะไรเพื่อสุขภาพก็มัวแต่ผลัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาตัวเองไปให้คุณค่าให้เวลากับสิ่งอื่นซะก่อนเจ้ก็เลยอยากจะชวนปรับ mindset ใหม่ค่ะว่าที่จริงแล้วอ่ะสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของคนเราก็คือสุขภาพนะคะ Health is wealth วันดีๆเริ่มต้นด้วยสุขภาพที่ดีจริงๆนะคะที่ปราชญาเราไม่ได้มีเพียงแค่การรักษาแต่การที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการด้านศาสตร์การแพทย์เชิงป้องกันเช่นมาตรวจแมะตรวจพลังชี่มาฝังเข็มปรับสมดุลหยินหยางในร่างกายดูแลผิวพรรณด้วยศาสตร์กัวซามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยการแช่สมุนไพรในอ่างหยกแล้วเขาชอบเขาพึงพอใจและมีความสุขนั่นคือแรงขับเคลื่อนที่เจ๊อยากพัฒนาปราชญาให้ตอบโจทย์เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดบูรณาการองค์รวมความรู้เข้าด้วยกันอยากจะดูแลให้ครบวงจรมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ร่างกายภายในผิวพรรณภายนอกอาหารการกินทุกอย่างประกอบกันทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดการให้เวลากับการดูแลสุขภาพนั้นจำเป็นมากๆเพราะร่างกายเราเชื่อมโยงสู่จิตใจลึกลงถึงจิตวิญญาณการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอก็ดีการใช้ศาสตร์ปรับสมดุลสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดภาวะเจ็บป่วยก็ดีล้วนย่อมดีกว่าการปล่อยให้เกิดโรคก่อนแล้วค่อยรักษานะคะปราชญาเราเองเนี่ยเน้นส่งเสริมเรื่องการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืนด้วยการใช้ศาสตร์แห่งการป้องกัน preventive medicine เวชศาสตร์ป้องกันคือศาสตร์การแพทย์ที่เน้นการป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเพราะการป้องกันนั้นย่อมดีกว่าการแก้ไขในทุกด้านเลยค่ะสุขภาพคือสมบัติอันล้ำค่าที่สุดแล้วนะคะการมีสุขภาพดีคือหัวใจหลักคือจุดเริ่มต้นที่นำพาให้เราไปต่อได้ทุกๆเรื่องค่ะหากเจ้จะพูดว่าความสำเร็จในชีวิตของคนเรานั้นมีจุดเริ่มต้นก็มาจากสุขภาพที่ดีก่อนเสมอทุกคนว่าใช่ไหมคะเห็นด้วยไหมคะเม้นมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ